วันนี้เสนอตอน整容 ศัลยกรรมความงาม สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสีสันภาษาจีนครับ และซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ 3 ครับ ภาษาจีนเพื่ออุตสาหกรรมการบริการ และคำศัพท์ที่เราจะได้เรียนรู้กันในวันนี้คือคำว่า整容 แปลว่าศัลยกรรมความงามครับ
วันนี้ขอเสนอคำว่า整容 แปลว่าศัลยกรรมความงามเป็นคำนาม ยกตัวอย่างวลีนะครับ整容项目รายการทำศัลยกรรมความงาม整容成瘾เสพติดการทำศัลยกรรมความงาม整容失败ศัลยกรรมความงามผิดพลาด
หลังจากที่เราได้ฟังเหล่าซือปอยกตัวอย่างวลีกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานในสถานการณ์จำลองกันเลยครับ
面部整容包括哪几项？预算是多少？
面部整容包括五官在内，预算大概在30万左右。
我打算垫高鼻子和做双眼皮。如果整容成功，我会考虑再做别的。
我们医院有高超的整容技术，一定会让您变得更加美丽大方。
คำศัพท์คำนี้นะครับยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับประโยครูปแบบต่างๆได้ด้วย เดี๋ยวไปชมกันในนำไปใช้ได้ประโยชน์ครับ
ยกตัวอย่างประโยคนะครับ ถ้าเราต้องการจะพูดว่าการทำศัลยกรรมความงามเริ่มเป็นที่นิยมของหนุ่มสาวทั่วไปในภาษาจีนจะพูดว่า整容现在在青年身上都已经流行开来ฟังอีกครั้งนะครับ整容现在在青年身上都已经流行开来และถ้าเราต้องการจะพูดว่าดาราเกาหลีส่วนใหญ่ผ่านการทำศัลยกรรมความงามในภาษาจีนจะพูดว่า韩国明星大部分是经过整容的ฟังอีกครั้งนะครับ韩国明星大部分是经过整容的
และช่วงท้ายของรายการเช่นเคยครับ เรามีคำคมข้อคิดดีๆมาฝากกันครับ
真理才是生命之光，斗争才是和平之母การยึดหลักความจริงย่อมเป็นแสงนำส่องชีวิต การต่อสู้ย่อมเป็นบ่อกเกิดแห่งสันติภาพ
และเช่นเคยครับ ก่อนจบรายการเรายังมีสถานการณ์จำลองมาให้ชมกันอีกรอบครับ เป็นการทบทวน แต่สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ
面部整容包括哪几项？预算是多少？
面部整容包括五官在内，预算大概在30万左右。
我打算垫高鼻子和做双眼皮。如果整容成功，我会考虑再做别的。
我们医院有高超的整容技术，一定会让您变得更加美丽大方。
เพราะมีเธอรู้ใจ เพราะมีเธอเข้าใจ ผ่านเรื่องราวมากมายไม่เคยหวั่น ขอแค่เรา